ออกมา ตื่นตั้งแต่ตีสี่ ตีสี่ครึ่งเนี่ยมั้งแล้วก็เตรียมตัวเตรียมเดินทางเสร็จอุปกรณ์ตีห้า ตีห้าครึ่งนะครับเดินทางมาถึงบ่าย6 โมง นะครับตี2-3 ไม้ <laughs> ตีไม้แรกก็กัดนะครับ ไม้ที่สองดันไปติดหญ้านะ ต่อมาก็เรียบร้อยฮะ น่าจะแตก ขอบคุณหลวงพ่อด้วย <laughs> กัดแล้ว อุ้ยลงคลอง หลังจากไปเติมพลังไปถ่ายพลังงานออกด้วย
วิสเปอร์ครับสีส้ม
สีอะไร สีส้ม ใส่มาตรฐานบ้านผมเลยตอนนี้ครับ โอ้โห แม่งโคตรใหญ่เลยแอ๊ก โอ้โหเป็นโล ส่งสายเลยครับส่งไปเลย โอ้โห อือหือ อือหือ กำลังก้มมองสายพี่อีอยู่เลย นี่ไง นี่ไงนี่ไง อยู่ วัน ทางเจ้าหน้าที่นะครับทางสทหรือว่า ทาง ผู้ใหญ่บ้าน ดูนะ เราจะเอาขึ้นมายังไงกันโอ้ยใหญ่พระเจ้านึกว่าตัวเล็ก ตัว โอ้โห สั่งข้าว สั่งข้าวต้องสับส่วนอย่างเดียวครับ สวัสดีครับ มิ้นท์ สาระลัวร์ครับวันนี้น่าจะเป็นการออกหมายตอนเช้า ในรอบปีก็ว่าได้นะครับเพราะว่า ตอนนี้ นี่ครับน้ำเข้านาเรียบร้อยรีบมายังไวครับ ต้องจัดแล้วแหละนะครับหลังจากที่โหก่อนหน้านี้ ปลาช่อนนาหรือปลาช่อนคลองธรรมชาติเนี่ยหายากพอสมควรนะครับก็จะไปหาจากตามบ่อบุฟเฟ่บ้างอะไรบ้างนะครับมาให้ดูกัน วันนี้นะครับเริ่มฤดูกาลอย่างเป็นทางการกับปลาช่อนนาน้ำท่วม ครับผมเดี๋ยว ไปตามชมกันว่าวันนี้จะมีแต้มมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยละกันครับ ครับ ตีไม้แรกก็กัดนะครับ ไม้ที่สองดันไปติดหญ้านะ ต่อมาก็เรียบร้อยฮะ น่าจะแตก <laughs> วิ่งมาวัด ต้องพึ่งบารมีหลวงพ่อก่อนชั่วคราวนะ ไปแล้ว ออกไป ตื่นตั้งแต่ตี 4นะครับ ตี 4:30เนี่ยมั้งแล้วก็เตรียมตัวเตรียมเดินทางเซตอุปกรณ์ตี 5 ตี 5:30นะครับเดินทางมาถึงบ่าย 6 โมง นะครับตี 2-3 ไม้ <laughs> เรียบร้อยไปแล้วครับเข้าห้องน้ำ โอเค มีตัวกัดนะครับมีตัวกัดเดี๋ยว จะพยายามหาผลงานแล้วกันตอนนี้เดี๋ยวรอแอคเข้าห้องน้ำออกมาก่อนนะครับ ขอบคุณหลวงพ่อด้วย <laughs> พึ่งบารมีหลวงพ่อ เอาฝากตัวให้ด้วย เดี๋ยวปลากัดแล้ว กัดแล้ว อุ้ยลงคลอง วัดปลาลอยเลย
ไม่ได้วัดโหดแล้วเนี่ย
ไม่โหดเบรกเบิกตึงเป๊ะเลยสิฮะ ไม่ตึงปลา ลอยตึงขามาเลย
รู้แค่นี้
หลังจากไปเติมพลังไปถ่ายพลังงานออกด้วย
วิสเปอร์ครับพี่ส้ม
สีอะไร สีส้ม
ผมนี่
โอเคถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน โอ้หนูกัดกลางทุ่งนานู่นเลย จะเอามาได้ไหมเนี่ยที วิสเปอร์สีเหลืองครับตัวนี้กัดกลางทุ่งนาเลย ต้องบรรจงวัดนิดหนึ่งครับ แรงขาไกลดี ตัวไม่ใหญ่ครับแต่ว่า ถ้ากัดนี้ เข้าปากได้นี่เรียบร้อยหมดครับ ใส่มาตรฐานบ้านผมเลยตอนนี้ครับ <laughs> วิสเปอร์สีเหลืองครับเดี๋ยวไปดูผลงานต่อถ่ายรูปแป๊บ โอ้โห ไอ้โคตรใหญ่เลยแอ๊ก ใหญ่ยิ่งผ่านเลยแอ๊กโอ้โห แอ๊กมีข้าวแล้วแอ๊กมีข้าวแล้ว แอ๊กข้าวแล้วแอ๊ก ไหนวะ โอ้โหเป็นโล ใส่โลมาแล้ว gripper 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 ปาบเขาให้ gripper นะอาร์ต
อาร์ตได้ใช้งานแล้ว
ฮะ
ไอ้ตัวนี้ออกลูกไปแล้วเนี่ยท้องขาวจัวเลย
นี่มันเริ่มหากินแล้วไง
อ้วนแล้วถ้าเพิ่งออกลูกในตัวผอมเป๊บเลย อ้วนเลย <laughs> ดูท้อง
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเยอะก่อน ปรับเขาให้
แล้วติดเหยื่อนี่ด้วย
ใช่ให้พี่หน่อย โอเค
รอเลยพี่
หนักเลยเยี่ยหนักเลย
อันนี้เนี่ยเจ็ดไปขีดเลยเกือบ
ไซโลไซโลถ้าอ้วนนี่โลกว่า
ยาวจ้าเลย
นี่ครับทุกคน วิสเปอร์สีส้มนะครับ ตีไปกลางน้ำครับกอมา ได้สัก นิดระยะไม่ไกลครับ อาปากหว่อมาเลยครับ รถคันส่งนิดนึง สับส่วนครับเข้าเพดาน ไม่รอด ฝากผลงานครับวิสเปอร์สีส้มตัวนี้ เอาสิ ไม่ใช่คอกด้วยตัวนี้
วิสเปอร์สีส้มครับผม แหมแจ๋วจริง
วันนั้นน้ำท่วมนะ
ๆน้ำท่วมครับหมายสวยเลย แหมแจ๋ว
โอเค
ปีนี้ปีของผม
นี่เอางี้เลยถ่ายรูปแป๊บนึง
อย่างนี้เลย
ส่งสายเลยครับส่งไปเลย โอ้โห ไอ้เหี้ย ปลาไปแล้ว ไม่คาด กัดแล้วคุดสั่งข้าวเลยอะ ส่งจนสายไหลแล้วนะ เฮ้ย โอ้ วิ่งมาใส่วิ่งมา เอาอยู่สิไง โธ่
กัดเลยพี่สร้อยจมลงกัดเลย แม่งดึง
เฮ้ยกัด สายวิ่งด้วย อยู่ <laughs> ก่อจมก่อจม
เดินหน่อยแจ๋วเลย ไอพี่ขอป้านะ ตัวไม่ใหญ่
<laughs> เฮ้ยเชี่ยพ่อมด้วยแอ๊ก ไม่ใหญ่ว่าพ่อมด้วย ถอดกรอบให้หมด บอกยายทำปลาเค็มเลยนะ บอกยายทำปลาเค็มได้เดี๋ยวตากเลยนะ นี่ครับ ปลาเค็ม ผอมเลย น่าจะ มันผมว่ามันก็คงโดนไฟบ้างครับโซนนี้ไฟฟ้าเยอะ กำลังก้มมองสายพี่อีอยู่เลย แต้มอ้วนๆครับตัวนี้ไม่ใหญ่แต่อ้วน นะครับ โห มีร่องรอยของโอ้โหเหมือนฟันชะโดหรืออะไรสักอย่างครับนี่ ข้างลำตัวโดนกัด นะครับนี่รอยโดนกัดนะครับเนี่ย ไอตัวที่กัดมันใหญ่กว่านี้เยอะแน่เลย ไม่ใช่โดก็ช่อนนะที่ตัวใหญ่หน่อย ครับ เอาเรื่องครับ วิสเปอร์สีเขียวครับตัวนี้ นะครับหลังจากไปส่งเจ้าแอ๊กนะครับ แอ๊กโดนโหดๆมา2 วันนะครับวันนี้ไม่ไหว ขอกลับบ้านครึ่งวันไปแล้วนะครับ สรุปมีตัวนะครับ บ่าย 2ครับ แดดเปรี้ยงๆเลยตอนนี้เมฆเริ่มมาแล้วครับเริ่มมีเมฆขึ้นคลุมแล้ว มีเสียงปลากัดเยอะมากเลยนะครับในนาเนี้ย นี่ไง นี่ไงนี่ไง โอ้โหหลุด โอ้โหทุกคน กัดแบบ ดังตุ่มอะ กัดแบบนี้ตัวไม่เล็กครับมันกัดแบบ โดน อ๋อตัวนี้เล็กครับ โหทุกคนปลาเพียบเลยอะ เนี่ยมันตีแป๊บเดียวเองห่างจากตัวเมื่อกี้แป๊บเดียวเองเนี่ยเห็นไหม มาอีกแต้มแล้วเนี่ย ตัวเล็กแต่อ้วนตุ๊บเลย วิสเปอร์สีเขียวครับ เจอบ่อปลา ข้างทางเขาแล้ว อยู่ เฮ้ยชุบ เนี่ยครับขยะมันเยอะครับ ขยะมันลอยอยู่มันก็รอจ้องจะกัดครับ แต่พอขยะมันเยอะปุ๊บเราต้องวัดส่วนครับส่งนานไม่ได้เลย ส่งนานปุ๊บมันจะคาย ครับ อยากส่งเท่ๆเหมือนกันครับแต่ส่งเท่ไม่ได้นะครับ ปนาครับอีกหนึ่งแต้ม น้ำมันดำครับปลาก็สีดำไปด้วยนะครับ วันนี้วัดเข้าเบ้าเลยวิสเปอร์สีเขียว อุ้ยแรงดีด้วย ไซส์เบลเลอร์ครับตัวนี้ โอ้โห ยาวเหยียดเลยครับ ชนะ วิสเปอร์ครับสีเขียว ตัวนี้ต้องใส่ใจหิวครับลงคอไปเลย นะครับ
ในวันที่ 28 กันยายน เวลา 9:30 น.นะครับ สำหรับ หมู่ที่ 1นะครับ หมู่ที่ 1 วันทางเจ้าหน้าที่นะครับทางสท.หรือว่าทาง ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยก็จะไป ร่วมกัน แจกคูปองก่อนนะครับ แล้ววันที่ 28 กันยายน เวลา 9 โมงเช้า ก็ให้มารับได้
เวเลย
หมู่ที่ 5ที่ศาลาหลังร้าน คุณพนมนะครับ หมู่ที่ 6 วันนี้ก็จะเริ่ม
วิสเปอร์ครับ
แจกคูปองแล้วครับ
ตัวนี้มันผอมครับ
และท่านก็เซ็นชื่อมาบ้านละ
ผอมเหมือนแม่คอกก็เหมือน
ครัวเรือนนะครับ
แต่ลูกมันไม่มีละ
เป็นครัวเรือนตามบ้านเลขที่
ปล่อยลงคลองดีกว่าครับ โอ้
เพราะว่าตอนนี้
เขา
บางหมู่
แผลหนักครับปล่อยไม่ได้ครับต้องเก็บ ดูนะ เราจะเอาขึ้นมายังไงกันนะโอ้ยใหญ่พระเจ้านึกว่าตัวเล็ก เวนแล้ว โอ้ยหลุดเลยไหม นึกว่าตัวเล็กครับทุกคน แค่ ผมอยู่ข้างตายแล้ว เสียดายเลย ประมาทแท้ๆนะครับ คิดว่าไม่มีตัวใหญ่นะครับโดนไซโลแบบนี้ พลาดเลย โดน ขุดสั่งข้าว เอ้า นึกว่า โอ้ เกี่ยวข้างแก้มครับ มุดสั่งข้าวต้องสับส่วนอย่างเดียวครับ
ถ้ารู้ตัวว่าอ่อนหัดไปเปิดคู่มือและปฏิบัติถ้าใจไม่จริงก็อย่ามาขัดหัดดูเลยไม่รู้จริงๆว่าอ่อนหัดไปเปิดคู่มือและปฏิ